สำหรับงานไทยที่เมืองบาดโฮมบวกประเทศเยอรมนีในปีนี้นะคะ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเอ็ด สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่นะคะ แต่เขาจัดบริเวณสวนสาธารณะหรือที่ครัวพาร์คบาดโฮมบวกประเทศเยอรมนีค่ะ เขาก็จัดทางเข้าเป็นสองทางนะคะ ฝั่งด้านนี้ก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนั้นได้เลย คนละห้ายูโรนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเข้าฟรีนะคะ เนี่ย ถ้าเข้ามาตรงนี้ทางเข้าอีกด้านหนึ่งก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นแหละค่ะ แต่ถ้าเข้าด้านนี้นะคะเนี่ยถ้าเข้ามาด้านนี้หรือฝั่งนี้ ก็จะเดินเข้ามาตรงเข้ามาเห็นบูธหรือเห็นซุ้มของการบินไทยนะคะ แล้วก็จะเห็นเวทีกลางอยู่ตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็เดินชมงานไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะมีซุ้มต่างๆหรือเต็นท์ขายอาหารขายเครื่องดื่มขายสินค้าขายผักผลไม้ไทยเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ เราเดินมาด้านนี้นะคะ
That is Muay Thai.
เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเวที
Visitors to the festival
เวทีกลางของงาน นี้
will also be able to admire the presentation of performance
ถูกค่ะ ตอนนี้กำลัง เปิดงาน
by members of the Thai community in Germany,
นะคะก็มี ผู้คนเยอะ
who play an important role
แยะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติมาร่วมงานนะคะ
in advancing the culture, identity, and art of Thailand and Germany.
ค่ะ ดูฝั่งนี้
In addition, besides the booths nearby,
ผู้คน ก็มานั่งชม พิธีเปิด
Team Thailand from Frankfurt,
งาน นะคะ
comprising the Office
ซุ้มทางด้าน
of the Thai Trade Center,
โน้นเป็นของการบินไทยค่ะ ด้านโน้นถัดไปนะ
Thailand Board of Investment,
คะ
the Thailand Tourism Authority, as well as the Consular Section
นะคะ กำลังกล่าวเปิด
of the Consulate General,
งาน นะคะ
along with cooperation. I would also like to thank our German friends
ตอนนี้กำลังกล่าว เปิดงานกำลังเข้าสู่พิธีการนะคะ
who have taken Thailand into your heart and always support us. I also wish that the good cooperation and solidarity among Thais and in Germany will continue.
ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณโฮลเกอร์ รอยเตอร์กล่าวเปิดงานและทักทายทุกท่านค่ะ Nun möchte ich Herrn Kurdirektor und Geschäftsführer von Kur und Kongress G m b H, Holger Reuter, bitten, ebenfalls alle zu begrüßen und ein paar Worte über das Thai Festival in Bad Homburg zweitausendvierundzwanzig zu sagen.
Das, äh, die Vielfalt, Schönheit
บรรยากาศที่เวทีกลางขณะนี้นะคะก็กำลังมีพิธีการ
der thailändischen Kultur hier präsentiert
เปิดงานอย่างเป็น
zu bekommen und auch zu erleben.
ทางการค่ะ เขามีโต๊ะมีม้ายาวให้
Die thailändische Kultur
คนที่มาง านนี้นั่งด้วยนะคะ
ist reich an Geschichte,
ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ
Traditionen, kulinarischen Genüssen und einer vor allem herzlichen Gastfreundschaft.
ก็นั่ง ชมพิธีการ เปิดงาน งานไทยเฟสติวัลที่เมืองบาดโฮมบวกประเทศเยอรมนีนะคะ
Sie werden es an den kommenden beiden Tagen auch wieder erleben dürfen.
ฝั่งนี้ ด้านโน้นก็จะเป็น เต็นท์เป็นซุ้มขายอาหารขายเครื่องดื่มหรือขายสิ่งของต่างๆเกี่ยวกับของไทยๆนะคะ
Zu lernen.
ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้ม
Bad Homburg ist außerordentlich stolz, eine Stadt
ของ การบินไทย ค่ะของไทยแอร์เวย์
die
นะคะ
Menschen aus verschiedenen Teilen der Welt hier willkommen heißt
ดูค่ะ เขาก็มีโบรชัวร์มี ประชาสัมพันธ์
und sich
ของ สายการบินด้วยนะคะ
an diesem Ort auch zu einem in der Geschichte von
มีกิจกรรมต่างๆให้ทำทำอะไรคะตรงนี้
König Chulalongkorn zurück.
อุ๊ย
König Chulalongkorn war hier
น่ารักจังเลยอันนี้ทำอะไรคะ
neunzehnhundertsiebenundsechzig
ทำว่าวค่ะหนูจะไปวิ่งว่าวกันค่ะ
ทำว่าวอุ๊ย <laughs> โอ้เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวทำว่าวว่าวไทย
Die er hatte,
นะคะ แต่มีกิจกรรมให้ทำด้วยน่ารักมากนะคะ แต่ในเต็นท์นี้ในซุ้มนี้เป็นของการบินไทยนะคะเดินมาเรื่อยๆนะคะจนสุดฝั่งด้านนี้อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะคะแต่มีซุ้มขายบัตรขายตั๋วแล้วก็จะมีศาลาเป็นสัญลักษณ์ของสวนสาธารณะแห่งนี้ที่เมืองบาดโฮมบวกประเทศเยอรมนี
Seit dieser Zeit Dass ihr uns dort mit unterstützt habt.
นะคะ ถัดมาฝั่งนี้ ก็
Ich darf Ihnen jetzt ein
ที่เวทีกลางก็ยังมีการเปิดงานยังมีพิธีการอยู่นะคะยังไม่จบค่ะ
schönes Ich glaube, es wird auch schön
ผู้คนก็มาเดินเรื่อยๆ
vielleicht auch ein Ticken zu warm, aber zu warm,
ช่วงนี้ช่วงเช้าและ เป็นวันเสาร์
wir sind mitten im Sommer, gibt es nicht.
ด้วยคนไม่เยอะ
Ich glaube, für einen Festivalrahmen sehr angemessen.
มากนะคะ เป็นวัน ดีเลยค่ะคนไม่หนา แน่น
Ich wünsche Ihnen viel Spaß bei den ganzen Attraktionen, die Sie erleben werden.
ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะ มาก เยอะจริงๆนะ คะ
Genießen Sie die Zeit.
ตอนนี้ที่เวทีกลางมีการแสดงนะคะ เดี๋ยวค่ะเริ่มละ รำไทย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นเวทีกลางก็กำลังมีการแสดงรำอวยพร นะคะรำไทย ร้านนี้ก็ขายพวกผ้าไทยทั้งหลายผ้าพันคออย่างเงี้ย นะคะ คนก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และชาวต่างชาติก็เยอะค่ะมาเดินชมงานไทยชมสินค้าไทย มารับประทานอาหารไทย ส่วนการแสดงก็เสร็จสิ้นลงไปละนะคะ ดู คนก็เริ่มหนาตาขึ้นแล้วค่ะ ร้านนี้ ร่มทางภาคเหนือด้วย ร้านนี้ขายเครื่องประดับค่ะสวัสดีค่ะ ร้านนี้ขายเสื้อผ้า ชุดไทยผ้าไทยบายจริยาอู้ชุดนี้สวยจังเลย ชุดนี้สวยมากเลยค่ะสวยจริงๆสวยมากค่ะ ร้านนี้ก็ขายผักไทยขายสินค้าไทยเช่นเดียวกันนะคะ ดูผักต่างๆฟักทองฟักเขียวมะระพริกหอม เลยค่ะถั่วฝักยาวผลไม้ต่างๆเหล่านี้ โอ้เยอะเลยค่ะลูกสมอก็มีนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะร้านนี้ขายอะไรเนี่ย อ๋อพวกสบู่ยาสีฟันแชมพูสมุนไพรทั้งหลายตาดอกบัวคู่นะคะ เนี่ยดอกบัวคู่มาไกลถึงประเทศเยอรมนีเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่นะคะ ถัดมา เป็นร้านอะไรคะด้านหน้าเราร้านก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวชามละสิบสองยูโรนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นร้านขายสิ่งของของไทยนี่แหละค่ะ อันนี้ เอาบะหมี่สำเร็จรูปนะคะ เนี่ยนะคะ ข้าวหอมมะลิอันนี้ตรา ซันลีไหมคะ โอ้ลูกค้าเยอะเลยเต็มร้านเลยนะคะ เนี่ย โอ้คนเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มเยอะนะคะ เนี่ย โอ้ฝั่งนี้ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายส้มตำ ขายมะม่วงผัดไทยส้มตำ ไส้กรอกหมูสะเต๊ะ นะคะ สตรีทฟู้ดผักก็มี มะละกอถั่วฝักยาว น้ำพริก อู้เยอะมากนะคะเยอะจริงๆโอ้ฝั่งโน้นร้านขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าไทยเสื้อผ้ามวยไทยอย่างเงี้ยค่ะผ้าไทยๆสวัสดีไทยแลนด์ เนี่ยเห็นไหมคะ ถัดมาร้านนี้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ พวกยาดมยาหม่องสเปรย์ต่างๆนะคะ ตรงนี้สวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อสมายา อือหือ อันนี้ร้านขายเสื้อผ้า โอ้ค่ะ เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย นะ ด้านโน้นก็เป็นอาหารนะคะ เป็นอาหารอันนี้ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ของทอดต่างๆ เห็นนะคะ เอออาหาร หลากหลายค่ะ เดี๋ยวฝั่งนี้ ขายเสื้อผ้าเสื้อผ้าไทยๆแล้วก็เครื่องประดับ สวย อุ้ยสวยมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวย ไม่แพง คนขายก็สวยคนขายก็สวยค่ะ เออสวยผ้าสวยคนสวย ราคาดีงามด้วยนะคะใครไม่ซื้อ ผิดหวังแน่นอน
มีโอกาสพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ
ใช่ใช่มานะคะ มามาทันค่ะพรุ่งนี้ใครสนใจมาเลยค่ะพรุ่งนี้ยังมีอีกวันวันที่สิบเอ็ด เนี่ยเห็นไหมคะ ดูค่ะ ฝั่งนี้เหมือนกันดูค่ะ สิ่งของสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าสังเกตนะคะทางด้านขวามือเขาจะขายพวกสิ่งของเครื่องใช้เสื้อผ้า ถ้าทางด้านซ้ายมือที่เราเดินไปเนี่ยก็จะขายพวกอาหารขายเครื่องดื่ม ผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยฝั่งนี้ เป็นขายเครื่องดื่ม นะคะ พวกชาต่างๆน้ำลำไยอย่างเงี้ยค่ะ ด้านนี้ข้าวเหนียวส้มตำ ผลไม้ไทย ตรงนี้เป็นเครื่องดื่มนะคะ เห็นไหมคะเครื่องดื่มต่างๆ เดินไปเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้คนจะเยอะจะหนาตาขึ้นมาก เราดูซุ้มนี้นะคะคนแน่นเลยค่ะ เออน่าสนใจจริงๆซุ้มนี้ เขาเป็นพืชผักไทยตามฤดูกาลปลูกในประเทศเยอรมนีนี่แหละค่ะ เดี๋ยวดูต้นมะละกอของเขาปลูกใส่กระถางนี้นะคะจะออกลูกออกผลละเห็นไหมคะ เนี่ย ถัดมาดู อันนี้ผักกระถินต้นผักกระถินผักกระเฉด มะตูมแขก ดูพืชผักของเขา เนี่ย สดๆจากสวนทั้งนั้นเลยนะคะ เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ร้านนี้เขยลาวขายทุกอย่างนะคะขายเครื่องดื่มทุกชนิดของเขยลาว เห็นไหมคะเบียร์ช้างเบียร์สิงห์เครื่องดื่ม ของไทยมีทุกอย่าง เห็นนะคะ เยอะมากเยอะมาก เนี่ย ยิ่งสายมาเท่าไหร่คนก็ยิ่งเยอะนะคะ แล้วอากาศก็ดีด้วยเห็นไหมคะท้องฟ้าสีครามเลยนะคะ ดูซุ้มนี้ขายกะหรี่ปั๊บ โอ้ดู น้ำปั่นน้ำผลไม้ปั่นน้ำแข็งใส นะคะ ขนมไทยขนมหวานมีทุกชนิด นะคะขายน้ำแข็งใส มีน้ำพริกแคบหมู แหนมคลุก เลยค่ะ ขนมไข่หงส์ ลอดช่องน้ำลำไย ชาเขียวชาไทยมีทุกอย่าง อุ้ยน่าทานจริงๆนะคะร้านนี้ ก็หลากหลายนะคะหลากหลายสินค้าที่นำเข้ามาขาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ลอดช่องรวมมิตร
รวมมิตรค่ะรวมมิตรน่ากินน่ากินเชิญเข้ามาใกล้ๆเลยนะคะ
ดู ดูค่ะดูค่ะดูค่ะ
นี่นะคะ
นี่มาเลยค่ะมาเลยค่ะรวมมิตร
อร่อยอร่อยเลยค่ะ
รวมมิตรเย็นชื่นใจอยู่เต็นท์ที่เท่าไหร่คะเนี่ยเต็นท์ที่สิบสามเอ
ใช่ เป็นที่สิบสามค่ะ
มานะคะใครที่ ยังเข้ามาไม่ถึงเนี่ยมีรวมมิตรหวานหวานเย็นเย็นที่เต็นท์สิบสาม เอ นะคะ สินค้าเขาก็มีเยอะค่ะ เนี่ย
สวัสดีค่ะ
เยอะแยะมากมายเยอะแยะมากมาย นะคะ ดูอาหารร้านนี้คนก็เยอะนะคะ ขายขนมไทยๆขายขนมไทยๆนะคะ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะแวะก่อนค่ะชิมไหมคะชิมได้นะคะ
ค่ะ อุ้ย ให้ชิมได้ด้วย ดูค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ เครื่องปรุง ช้อนส้อมตะเกียบตั้งไว้ตรงนี้ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยค่ะชมมาเรื่อยๆค่ะ ดูร้านนี้ก็เยอะเช่นเดียวกัน ขนมไทยๆ มีเป็นแพ็คเป็นกล่องอย่างเงี้ยค่ะผลไม้เช่นเดียวกัน สวัสดีค่ะ อืม โอ้ค่ะ หนูขนมไทยหลากหลายชนิด ผลไม้ไทยผักไทย ของขบเคี้ยวเยอะแยะเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ด้านโน้นก็เป็น ภายในบริเวณสวนสาธารณะนี่แหละค่ะ ผู้คนก็ไปนั่งพักผ่อนกันอยู่ตรงโน้นตรงสนามหญ้าใครมีเสื่อมีสาดมีเก้าอี้ปิกนิกก็ปูนั่ง นั่งเล่นนอนเล่นหรือนั่งรับประทานอาหารกันนะคะ แต่ฝั่งโน้นก็กำลังสนุกสนาน คนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะคะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ดูซุ้มนี้เต็นท์นี้นะคะก็ขายผ้าไทยค่ะ เห็นนะคะ ขายผ้าไทย ชุดไทยเครื่องประดับประดาของไทยๆทั้งนั้น สวยๆนะคะ ฝั่งโน้นก็จะมีผัดไทยโบราณ มีของทอดต่างๆมีขนมไทยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านนี้ก็เป็น โอ้ มี ต้มยำต้มข่าไก่ ดูสิ่งของเหล่านี้ นะคะ ดูไปด้านโน้นนะคะร้านนั้นก็ขาย gift shop ค่ะ นะคะ ฝั่งนี้ก็ขายผัก ผักสวนเขาบอกสองกรัมห้ายูโรนะคะก็มีผักต่างๆหลากหลายชนิดค่ะ ร้านนี้ก็ขายแคบหมูขายแหนม นะคะ ถัดมาค่ะ ฝั่งนี้ ดูตรงนี้ บูธนี้ก็จะเป็น เอ่อเหมือนเบียร์สิงห์นะคะ มีดนตรีมีนักร้องด้วย ขายเครื่องดื่มนะคะ ฝั่งนี้ ด้านนี้ก็มีโต๊ะไม้ยาวให้คนได้นั่งนั่งพักผ่อนนั่งรับประทานอาหาร ฝั่งโน้นก็เป็น Bangkok Street Food เนี่ยค่ะ อาหารหลากหลายชนิดนะคะ ร้านใหญ่เลยนะคะ อาหารตามสั่งสั่งได้เลยดูค่ะเขามีทำอาหารไว้แล้วก็มี สั่งเลยดูผัดไทยกระทะใหญ่ๆนะคะ ถัดมา ด้านนี้ อันนี้ประชาสัมพันธ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Thai Festival ค่ะ อันนี้ร้านกาแฟค่ะ เห็นนะคะ ถัดมา อ๋อดูดูค่ะ เนี่ยอ๋อ อ๋อค่ะดีจังเลยนี่ค่ะที่ซุ้มเขยลาวนะคะ อ๋อใหญ่มากเลยค่ะใหญ่มากเลย ที่ เนี่ยเห็นไหมคะ ที่บูธของเขยลาวนะคะ เนี่ยงานงานไทยหรือ Thai Festival ที่เมืองบาดฮ็อมบวร์กประเทศเยอรมนีนะคะ โอ้โหดูค่ะดูสินค้าเขาเยอะแยะมากมายนะคะ ซุ้มเขยลาวแล้วก็จะมี โต๊ะให้นั่งบริเวณนี้นะคะมีร่มกลางด้วยสปอนเซอร์โดยเบียร์สิงห์นะคะ ฝั่งนี้ มีเครื่องดื่มแบบไทยๆมีอะไรบ้างคะ มีชาไข่มุกไต้หวันกาแฟเย็นไข่มุก ชาแคนตาลูปชาสตรอเบอรี่ชานมเผือก โอ้เยอะเลยค่ะเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ วันนี้อากาศร้อน ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆอันนี้เป็นซุ้มของเขยลาว เห็นนะคะ มีอาหารแล้วก็สินค้าหลากหลายขาย อุ้ย ดู ขนมเบื้องทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะโอ้ดูค่ะ น่าทานมากเลย ดูค่ะ ทำสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ ขนมเบื้อง อยู่ในบูธของเขยลาวนะคะ แต่มีน้ำพริกพี่ยาคนรุมด้วย แล้วก็มีเค้ก และขนมไทยต่างๆ อันนี้มีแมลงทอดแมลงทอด โอ้กล่องเดียวไม่อิ่มนะคะต้องเอาหลายๆกล่องใช่ อ่าเนี่ย เนี่ยแมลงทอดเขาก็ทำมาเป็นกล่องเลย เห็นไหมคะ ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ก็น้ำพริกพี่ยาคนรุมสี่อย่างยี่สิบค่ะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าของเขยลาวเขาทำเองนะคะเขาบอกว่าเป็นออร์แกนิกเลยนะคะช่วงนี้โปรโมชั่นขวดละสองยูโรมีเฉพาะในงานนี้งานเดียวเท่านั้นนะคะน้ำปลาเหมือนกัน น้ำปลาแท้หอยเป๋าฮื้อนะคะ ขวดละสองยูโรค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเขาขายเฉพาะในงานนี้งานเดียวเท่านั้นนะคะ จะดูซุ้มโน้นก็เป็นซุ้มของเขยลาวอีกเช่นกัน สินค้าเขาเยอะมากนะคะ ขนมจีนน้ำตาล เส้นอะไรเงี้ยเขาขายดีมากนะคะหน่อไม้เช่นเดียวกันเลยค่ะหน่อไม้ ตอนนี้โปรโมชั่นขวดละสองยูโรนะคะ ด้านโน้นเบื้องหลังของเขยลาวดูค่ะฝ่ายช่างตวงวัดแพ็คใส่ถุง ด้านหลังนะคะ ฝั่งนี้ สินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าซุ้มของเขยลาวก็คือถ้าเราเดินมาจากฝั่งทางในเมืองด้านโน้นนะคะฝั่งทางศาลาไทยอะค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้เลย ก็จะมาเจอซุ้มเขยลาวเป็นซุ้มแรกเลยเป็นบูธแรกเลยนะคะแล้วก็เดินชมเมืองชมงานไปเรื่อยๆนี่ค่ะ ด้านนี้ดูเขากำลังตั้ง กลางร่มขายผลไม้ดองนี่ค่ะรถเข็นขายผลไม้ดองของเขาก็มีนะคะ ดูนะคะคนจะรวยเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงๆนะคะอันนี้ให้ดูตัวอย่างเลยอย่างคุณจีรนุชเนี่ยเขารวยมากนะคะบริษัทเขยลาวขายทุกอย่างนี่แหละค่ะ นำเข้าสินค้าไทยนำมาจากเมืองไทยนะคะขายที่เมืองไทยนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะเจ้าของเขยลาวตัวจริงดูดูดูคนคนเนี่ย คือธรรมดาเนี่ยมันก็ <laughs> ดูคนจะรวยอย่างนี้จริงๆคนรวยอย่างนี้จริงๆนะคะ
ขยะก็ทำล้างส้วมก็ทำน้ำสับหนูก็เก็บขยะด้วยนะแม่หนูล้างส้วมด้วยนะคะ
นั่นเห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเนี่ยเจ้าของบริษัทเขยลาวนะคะ ดูบรรยากาศของงานไทยที่เมืองบาดโฮมบวกประเทศเยอรมนีนะคะ เนี่ยค่ะ Thai Festival Bad Homburg ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ยิ่งสายมาเท่าไหร่บ่ายมาเท่าไหร่คนก็ยิ่งเยอะนะคะโน้นเดินลงไปด้านโน้น คนเยอะนะคะร้านขายของก็คนเต็มเลยค่ะ ส่วนร้านอาหารร้านนี้ดูค่ะ คิวยาวเหยียดจริงๆนะคะ เท่าที่เราสังเกตดู ที่ขายดีที่คนซื้อเป็นส่วนมากเลยก็คือผัดไทยและส้มตำนะคะที่นี่คืองานไทยหรือ Thai Festival ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เมืองบาดโฮมบวกประเทศเยอรมนีค่ะ